สวัสดีครับ อยู่กับแพรวนิสต้านะครับ ซึ่งวันนี้ครับอัพอยู่ที่ Jubilee of Siam Flagship Store นะครับอัพมีนัดกับเจ้าสาวป้ายแดงหมาดๆจะมาเลือกเครื่องประดับนะครับ ที่เราจะใส่กันในงานวันนั้น รออยู่ด้านในแล้วไปกันดีกว่า ว้ายเจอแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่หญิงเป็นยังไงบ้างวันนี้
สวัสดีค่ะ สบายดีสบายดีไหมคะ
สบายดีสิคะ
นี่วันนี้เราอยู่กันที่ Jubilee of Siam นะคะ Flagship Store ที่เรียกได้ว่า
อือหือ
สี่ ชั้นแบบ
จุกจุก
ปังๆจุกๆ มีตั้งแต่เพชรเม็ดน่ารักจุ๋มจิ๋มไปจนถึง
อ๋อ ใหญ่ตุ้ม
อันนี้ หก ล้าน
จริงเหรอ
อันนี้ สิบ กะรัต
ปกติมาช้อปปิ้งที่นี่บ่อยไหมครับ
มาบ่อยค่ะ จริงๆต้องบอกว่าเท้าความไปตั้งแต่สมัยคุณแม่น้อยเลย ตั้งแต่สมัยคุณแม่แบบเล่นละคร
อืม ครับ
ตอนนั้นเนี่ยคุณแม่จะพาไปที่สาขาสะพานเหล็กซึ่งเป็นสาขาแรกนะคะ
อือหือ
ตอนนั้นก็คือแบบรู้จัก Jubilee ตั้งแต่อายุแบบ เจ็ดแปด ขวบเลยแล้วก็มีความแบบมีความจำแล้วก็ความความแบบเหมือนกับ
เด็กๆเนาะ
remind ตัวเองอยู่ตลอดว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราอยากจะซื้อเพชรในเมืองไทยเนี่ยต้องมาดูที่ Jubilee เพราะว่ามีอายุคู่คนไทยมากว่า
อืม อือหือ ต้องที่นี่
เก้าสิบสาม ปี
นานมาก
เกือบร้อยปี
แล้ววันนี้แล้ววันนี้แล้ววันนี้ได้ยินว่าวันนี้จะมาเลือกเครื่องประดับที่ใช้ในวันงานด้วยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ เพราะว่าทางหญิงเองเนี่ยเอ่อแหวนแต่งงานหญิงเนี่ยก็ใช่เอ่อคุณอันกับทาง Jubilee เนี่ยเป็นคนออกแบบให้
อืม อือหือ
ส่วนเรื่องของเครื่องประดับต่างๆอะไรเงี้ยก็หญิงก็จะมาแบบว่าดูแล้วก็เอาไปใช้อยู่เป็นประจำใช่
ที่นี่ แล้วเราก็จะเห็นใช่ไหมเราก็จะได้เห็นว่าวันนี้สิ่งที่เลือก่ไปอยู่ในวันนั้นด้วย
ใช ใช่จะอยู่ในวันนั้นด้วย
อ่ะอ่ะเอาอย่างนั้นให้ให้คุณพี่เขาลองจัดเซตให้เราดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งรอข้างล่าง
อ่า ใช่เพราะว่าข้างล่างมีห้อง
เนาะ
วี ไอ พี
ยิ่งใหญ่มากนั่งสบายแค่ชาเหรอคะ
จิบชาเบาๆ ชาอย่างเดียวก่อน
<laughs> เริ่มค่ะมาค่ะมาเริ่มมาเมากันดีกว่าว่ายังไงจุดเริ่มต้นแล้วก็แบบมาเจอกันได้ยังไง
คือกับพี่ตุลเนี่ยต้องเท้าความว่ารู้จักกันมาเกือบ
อืม
สิบสอง ปีแล
อื้
ว
ม
ก็เหมือนเป็นพี่ๆน้องๆที่อยู่ในกลุ่มที่แบบ hang out กัน ก็เลยเหมือนแบบรู้จักกันในฐานะพี่น้อง
ค่ะ
เขาก็มีแฟนเราก็มีแฟน
อืม
มีอะไรก็ปรึกษากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนกระทั่งแบบก็ประมาณ ห้าหก ปีที่แล้ว เขาก็เหมือนแบบ
อืม
ดี เอ็ม มาหาว่า เอ้ยทำไมวันนี้ตื่นเช้าจัง เหมือนกลับมาทักเราอะไรเงี้ย
อือหือ
โดยณตอนนั้นต่างคนต่างโสดทั้งคู่อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้กลับเข้ามาคุยกันใหม่
อ
ก็ต้องขือบคุณผู้ผลิต
ม
Instagram ด้วยนะคะที่ทำให้
<laughs> ต้องขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะที่ทำให้แบบเออ
เออ ขอเมาเรื่องแหวนนิดนึงว่าได้ข่าวว่าพี่หญิงก็ใช้แหวนของที่นี่ในวันสำคัญใช่ไหม
อืม ใช่ ใช
มีข้อดียังไงถึงแบบโห
่
love ขนาดเนี้ย
คือจริงๆอ่ะ
ตั้งแต่แม่จนแบบถ่ายทอดลงมา
ก็คือง่ายๆเขาลดราคาให้ดีไม่ใช่
เออใช่
ง่ายๆก็คือเราเราเรารู้สึกว่าเอ่อของ Jubilee อะค่ะเวลาที่ทุกครั้งที่เราเอาหยิบมาใส่อะเขาไม่เคยที่จะแบบโทรมหรือว่าไม่เคยมีคือไม่ไม่สึกไม่กร่อนไม่อะไรคือเรารู้สึกว่าเขาสวยอยู่ตลอดเวลาหนึ่งสองคือเรารู้สึกว่าเวลามีปัญหาหรือเรารู้สึกว่าเราอยากแก้ให้มันคับขึ้นหรืออะไรเงี้ยเราสามารถไปที่ไหนก็ได้ค่ะเพราะว่าเขามีแบบว่าทุกห้างเลยที่ที่มีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร
อืม อืม
kiosk ของเขาตั้งอยู่
พี่ออสของเขาอือฮึค่ะ
คือสะดวกกับเรานะคะ และที่สำคัญคือเราเชื่อในเรื่องของคุณภาพของเพชรที่เราเลือกมา โดยเฉพาะวันสำคัญของเรา
อือฮึ อือฮึ
เพชรวงแหวนวงเนี้ยมันจะติดตัวเราไปตลอด
แล้วความพิเศษของแหวนวงเนี้ยมันสามารถแบบถอดเข้าถอดออกหรือแบบมีลูกเล่นอะไรมั่งไหมคะ
คือด้วยความที่หญิงอ่ะเป็นคนที่อย่างที่หญิงบอกหญิงเป็นคนหลาย character มาก มีบางวันต้องหวานบางวันต้องเท่อะไรอย่างเงี้ยของหญิงเนี่ยก็เลยเป็นแหวนที่เป็นเหมือนเป็น
อืม
ring jacket ค่ะ
ค่ะ
คือสามารถถอดออกมาเป็นแบบแหวนวงเดียวเหมือนแหวนแต่งงานที่มีเพชรแบบบนหัวเพชรอย่างเดียวเม็ดเดียวใส่ง่ายๆเรียบๆก็ได้
บนหัวเม็ดเดียว
หรือว่าจะเป็นแจ็คเก็ตก็จะเป็นการดีไซน์ที่มีความ infinity มีความโค้งที่เหมือนลักษณะเลขแปด
อือฮึ อืม
เพราะหญิงเชื่อว่า infinity คือความไม่ไม่มีวันสิ้นสุดของความรักของเราอะไรเงี้ยแต่พอใส่ด้วยกันอะมันจะยิ่งดูหืมใหญ่ดูปังมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
สิ้นสุด โอ้ย ปัง ใส่ปุ๊บก็ตะโกนแต่งแล้วอย่างเงี้ย
ตะโกนเหมือนกันว่า แต่งแล้วจ้าอย่างเงี้ย
<laughs>
แต่งแล้วผู้ชายมาขอจ้าอย่างเงี้ยก็ตะโกนไป
เออ ก็ตะโกนไป
ใช่
งั้นค่ะพี่หญิงคะต่ออัพเชื่อว่าตอนนี้เครื่องประดับอะเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรา move ไปข้างบนกันดีกว่าว่าเครื่องประดับที่เขา setting อ่ะมันจะแบบเวอร์วังอลังการขนาดไหน ไปเลยค่ะ มาถึงโซนชั้นสองค่ะ ซึ่งโซนชั้นสองก็จะเป็นเพชรเม็ดเนาะ
ค่ะ เป็นโซนกะรัต
อือหือ
คือเวลาเราเลือกเพชรพวกเอ่อ specific หรือว่า selected เพชรที่จะมาทำเป็นแหวนแต่งงานหรืออะไรพวกเนี้ยเราจะเลือกเพชรที่เป็นเม็ดว่าดูว่ามีน้ำอะไรบ้าง
อืม ว่าเราพอใจแบบไหนบ้าง
ใช่น้ำร้อยไหม H ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีกะรัตให้เลือกตั้งแต่หนึ่งกะรัตสองกะรัตสามกะรัตไปเรื่อยๆเราก็เราก็จะเลือกเพชรเม็ดที่แบบดีที่สุดเพราะเขาจะมีใบ
อืม อืมค่ะ
cer เลยว่าเพชรเม็ดนี้มาจากที่ไหนเราสามารถติดตามได้เลยว่าเขามาจากไหนเพราะว่าเขาก็จะอยู่กับเราตลอดไปเราก็อยากรู้ว่าเออที่มาเขาเป็นยังไง
อืม ติดตามได้เลย ที่มาที่ไปเนาะ แอบได้ยินมาว่าในงานนะคะวันจริงก็จะมี key piece ชิ้นพิเศษที่อยู่ในงานด้วยใช่ป่ะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อืมมันมีความพิเศษยังไงคุณพี่ไหนอธิบายให้ฟังหน่อย
ค่ะ ก็คืออย่างนี้ คือเพชรทุกเม็ดของทาง Jubilee นะคะ คือเราอะนำเข้ามาจากเมืองแอนต์เวิร์ปประเทศเบลเยียมนะคะซึ่งเป็นแหล่งเจียระไนเพชรที่ดีที่สุดของโลกเลย
อืม อือ
อ
ค่ะ
หือ
ืมถึงว่าแบบว่าดูสิ
ดูสิความงาม
รายละเอียดนะคะของเพชรแต่ละเม็ดที่แบบมาเรียงร้อยเข้าด้วยกัน
การคัดสรรการเลือกต่างๆเนาะ
ใช่
พี่หญิงเอางี้เราไปลองชุดกันไหมเพื่อจะได้รู้ว่ามันจะเข้ากับเพชรมาหรือเปล่าเนาะ
ใช่เพราะว่ารับทราบมาว่าทาง Jubilee เองเนี่ยเขามีเปิด Section ใหม่
ห้องใช่
ซึ่งเราสามารถเอาชุดแต่งงานนะคะ มาลองพร้อมกับเพชรที่มีอยู่เพื่อจะได้ดูเลยว่า เฮ้ย จริงๆแล้ว total look ในวันงานเนี่ยจะเป็นยังไง ที่เหลือก็คือหน้าผมที่เราต้องไปทำการบ้าน
แค่นั้น
เราจะเห็นเลยว่า เฮ้ย วันแต่งงานของเราด้วยชุดที่เรานำมากับเพชรที่เราเลือกเนี่ย มันเข้ากันหรือเปล่าซึ่งอันเนี้ย
ไม่ใช่แค่มีห้องนะคะเจ้
มีอะไรคะ
ที่นี่คือเขามีช่างภาพเตรียมไว้ให้ด้วย
ฮะ
คือลองชุดเสร็จปุ๊บใส่เพชรปุ๊บแล้วถ่ายรูปดูเลยว่า เข้าไม่เข้าได้ไม่ได้
อันนี้คือเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เราจะเห็นแบบภาพเลยว่าเฮ้ยวันแต่งงานของเราเนี่ยเป็นยังไง เพราะว่าจริงๆในฐานะเจ้าสาวนะ
อืม
บางทีการที่เราไปร้านชุดมาเห็นแบบชุดแล้ว เอามาดูเพชรปุ๊บ มันจะเข้าไหมคือมันภาพในหัวกับภาพความเป็นจริงอ่ะ
ภาพในหัวเนาะ
มันไม่เห็น แต่ถ้าเราเห็นเลยเราจะแบบการตัดสินใจเราจะยิ่งแบบชัดเจนมากขึ้น
ได้เลย
ถ้างั้น
รู้กันไปเลย
รู้กันไปเลยว่าแบบสวยแค่ไหน
อ่ะ งั้นเริ่มเลยเปลี่ยนเลยค่ะมาค่ะ
ไป ไปดูกันซะหน่อยไปค่ะ
อ่ะ มา พี่หญิงครับ
ลองกันซะหน่อย
เรามาลองชุดกันสักหน่อย
ได
เนาะเนาะเนาะ
้ งั้นเดี๋ยวขอตัวนะคะ
เราข้างนอกนะคะ
ได้ค่ะเราข้างนอกค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวมานะคะ ปิดประตูค่ะ
ยินดีค่ะ เมื่อกี้เราก็ได้ลองชุดไปแล้วค่ะ ส่วนด้านหลังนี้คือรูปภาพที่เราได้แบบ
ว้าวว้าวว้าว
ถ่ายแล้วก็ลองต่างๆใด
ก็คือเห็นเลยว่า total look จะเป็นแบบนี้เหมาะไหมกับชุดแล้ววันงานแต่งเราจะแบบยังไง
ๆใช่ แต่แบบ feeling นี้ แล้วเป็นยังไงบ้างวันนี้ feeling ที่ได้ใส่แล้ว
รู้สึกรวย
<laughs> จริง
ใส่แล้วรู้สึกแบบเอ้ย เรามีคุณค่าจังเลย
เออ
ก็คือบอกได้เลยว่ามาวันนี้ประทับใจมากๆนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ชั้นแรกจนถึงชั้นสี่เนี่ย
อืม
คือเรามี activity ตลอดเลย เรียกว่า one stop shopping เลยอ่ะ คือจบเลยที่นี่ที่เดียว
มาแล้วคุ้มมากที่ไหนคะที่ไหนคะ
ใช่ ที่ Jubilee of Siam นะคะ flagship store ที่ถนนสีลมนี่เองค่ะ
ได้ครับ โอเค แล้วพบกันใหม่นะครับ อี พี หน้าว่าเราจะไปทำอะไรกันสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่หญิงมากนะคะ
ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับเลยค่ะ กลับเลย
บ๊ายบายค่ะ ไปด้วยค่ะ
อิจฉา
<chuckles>